Live ครับเช้าวันอาทิตย์นี้เรากำลังมองไปสัปดาห์หน้าในรัฐสภาจะมีกิจกรรมทางด้านการเมืองที่น่าสนใจเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมีร่างตั้ง 6-7 ร่างรออยู่ บรรยากาศเป็นอย่างไรเราไม่รู้จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ยังเป็นที่คาดการณ์กันอยู่นะครับ วันก่อนผมเห็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไปแสดงความเห็นในที่สาธารณะบอกว่ามีข้อเสนอ ที่จะให้ ทางออกจาก การเมืองวันนี้ที่ดูเหมือนจะตีบตันเนี่ยมีทางออก ให้ทั้งรัฐบาลให้ทั้งสส สวและแน่นอนผู้ชุมนุมขณะนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมเชิญดร.คุณหญิงสุดารัตน์มาช่วย เล่ารายละเอียดเพิ่มเติมและอธิบายให้ท่านผู้ชม ได้ฟังว่าทางออกก็มีนะถ้าเราจะพยายามนั่งลงพูดคุยแลกเปลี่ยนกันสวัสดีครับคุณหญิงสุดารัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ตำแหน่งทางการนี่ เราจะใช้ประธานก่อตั้งสถาบันสร้างไทยนะครับคุณหญิงนี่
ใช่ค่ะ
คือสถาบันที่ตั้งเอาไว้ ระยะหนึ่งแล้วล่ะใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็ตั้งมาเป็นปีแล้วนะคะ
ครับ
ภายใต้มูลนิธิที่ตั้งมาประมาณ20 ปีแล้วก็
โอ้
ทีหลังเนี่ย สถาบันเพื่อ ของ วิชาการ นโยบาย
ครับครับ ตอนนี้บทบาทในพรรคเพื่อไทยล่ะยังมีอยู่ไหม
ไม่เลย
ไม่มีละ
ค่ะ
อ๋อโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
อ๋อเหรอครับทำไมถึงออกมาโดยครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมต่อเป็นเสียงทางเสียงอย่างเดียวจะได้ชัดกว่าจะได้คุยกันได้
ได้ ค่ะ ค่ะ
สนุกกว่านะครับ ครับ คุณหญิงสุดารัตน์นี่เมื่อสักครู่ยืนยันว่าไม่มีบทบาทอะไรในพรรคเพื่อไทยแล้ว น่าสนใจนะครับเพราะว่า คุณหญิงเคยเป็นแกนสำคัญ ล่าสุดก็เป็นประธาน
ค่ะ
ของ ยุทธศาสตร์ของพรรคด้วยครับคุณหญิงครับ
ค่ะ
โอเคชัดขึ้นเยอะเลยครับ แต่บทบาทตอนนี้ในพรรคเพื่อไทยนี่แจ้งให้ประชาชนทราบว่าคุณหญิงสุดารัตน์ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมแล้วเหรอครับ
ค่ะก็ไม่ได้ ออกจาก ประธานยุทธศาสตร์ก็ ไม่ได้มี ใดๆแล้วล่ะค่ะไม่ได้เป็นผู้บริหารพรรคไม่ได้
ครับ
อะไรทั้งสิ้นนะคะ
ครับครับเสียงยังมีปัญหาเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะต่อกลับไปนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับครับ ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าอยากจะให้ได้ยินกันชัดๆแนวคิดของคุณหญิงสุดารัตน์น่าสนใจว่า
ค่ะ
ใน ขณะที่เราเผชิญกับ ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย ทางออกน่าจะเป็นอย่างไรในฐานะที่มีประสบการณ์ทางการเมือง มากมายและในฐานะที่ขณะนี้ ออกมาทำหน้าที่ทางด้านวิชาการ ทางด้านขับเคลื่อนทางการเมืองของคุณหญิงเอง ไม่เกี่ยวกับพรรค ก็อาจจะทำให้มุมมอง น่าสนใจ ในประเด็นที่ว่าถ้าหากสามารถจะระดมความคิดของฝ่ายต่างๆในฐานะเป็นคนที่มี ประสบการณ์ความคิดความอ่านเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับครับคุณหญิงครับ
ตรงนี้ดีกว่าไหมคะ
อ่ะดีขึ้นละดีขึ้นละ
เพราะว่า สัญญาณ
สัญญาณ มันยัง
อ่า
ต้องเป็นโทรศัพท์มือถือมากกว่ามั้ง นะ
นี่มือถือ
โทรศัพท์เบอร์มือถือดีกว่านะครับ
ใช่ใช่
ครับเบอร์มือถือจะชัดกว่าเพราะนี่ผ่านไลน์เนี่ยจะมีปัญหานิดหน่อยครับเดี๋ยวผมโทรกลับไปครับ
อ่า